สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดียามค่ำคืนเนาะทำไมผมบอกว่ายามค่ำคืน เพราะว่า ผมเพิ่งเลิกงานมาเนาะเลิกงานมาตอน5 ทุ่ม เลิกงานมาตอน5 ทุ่มนะครับ ก็เลย ลืมทำคลิปวิดีโอ ลืมทำ คลิป เผื่อเอาไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้ทำโอเนาะเข้าตั้งแต่7 โมงเช้าเลิก5 ทุ่มควงสองกะนะก็เลย นึกขึ้นได้ว่าน่าจะ ทำคลิปวิดีโอเผื่อไว้นะครับพอดีไม่ได้ทำก็ต้องมาทำตอนกลางคืนนะครับผม ก็ มาดูพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับตอนที่ผมไลฟ์สดทำไลฟ์สด ผมบอกว่าเป็น พิมพ์ปางซ่อนหานะ <laughs> ด้วยความรู้ยังน้อยนิดนะเนาะ ก็ ระบุผิดพิมพ์ไปเนาะจริงๆครับพิมพ์เป็นพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ทับวัดอนงค์นะครับสำหรับประวัติคร่าวๆหลวงปู่ทับวัดอนงค์นี้ท่านเกิดเมื่อปี 2389 นะครับ แล้วก็มามรณภาพปี 2480 เนาะ2480 ก็มีอายุประมาณ 90 ปีนะหลวงพ่อทับวัดอนงค์ท่านก็เก่งเป็นพระเกจิของประเทศไทยที่มีความเก่งและมีความศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งของประเทศไทยเนาะซึ่งจะเห็นได้ว่า แม้กระทั่ง หลวงปู่ศุขนะหลวงปู่ศุขมาร่วมปลูกเสกด้วยสมเด็จพุทธาจารย์นวมใช่ไหมมาร่วมปลูกเสกด้วยมีด้วยกัน4องค์นะครับแล้วก็หลวงพ่อทับอีกองค์หนึ่งแต่เกจิอีกท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เนาะ ก็เรืองวิชาเหมือนกันเนาะก็มาร่วมกันปลูกเสกนั้นถ้า ท่านไม่เก่งจริงก็จะไม่สามารถรวม พระเกจิในประเทศไทยทั้ง4องค์มานั่งปลุกเสกด้วยกันได้นะท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในแผ่นดินหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะสำหรับหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะพระที่ท่านสร้างไว้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเนื้อเมฆกสิทธิ์นะครับพระที่ท่านสร้างไว้ ส่วนใหญ่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะซึ่งมีลักษณะ วรรณะเป็นสี เหลืองอมเขียวหรือสีเหลืองอมเขียวนะครับสำหรับพระ หลวงปู่ทับวัดอนงค์นะมาถึงพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ก็อย่างที่บอกว่าพระองค์นี้ผมเคยทำไลฟ์สดไปแล้วเนาะและก็ระบุพิมพ์ผิดว่าเป็นพิมพ์ปางซ่อนหานะครับ <laughs> ปรากฏว่าไม่ใช่วันนี้เข้าไปค้นหาเข้าจริงๆเอ้าไม่ใช่ปางซ่อนหาเพราะว่าปางซ่อนหาผมเคยเห็นมีพระซ้อนอยู่ข้างบนเนาะมีพระพุทธซ้อนอยู่ข้างบนเนาะ ปกติก็เห็นแบบนั้นนะแต่ผมคิดว่าเขา พิมพ์เนี้ยเขาก็คิด ผมก็คิดว่าเป็นปางซ่อนหาด้วยเนื่องจากว่ามีรูปลักษณะที่ใกล้เคียงกันเนาะด้วยความรู้ความสามารถยังมีน้อยอยู่เนาะก็เลยระบุผิดพลาดไปแต่ว่าพระนะเป็นพระแท้นะครับ พระแท้แต่ว่าพิมพ์นี้รู้สึกว่าวงการเขา ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมรับกันเนาะ แล้วผมก็ตั้งราคาไว้ซะแพง <laughs> ตั้งราคาไว้สูงอยู่เหมือนกันเนาะขอโทษนะพูดคำนี้นะ ก็ตั้งราคาไว้สูงอยู่เหมือนกันคือ38,000 35,000เนาะ35,000แต่จริงๆทั่วๆไปแล้วรู้สึกก็จะเล่นกันไม่ถึงนะ แต่ถ้าเป็นของแท้นะก็35,000นี่ก็ถือว่า ไม่แพงนะถือว่าเป็นน้ำจิ้มทั่วๆไปนะสำหรับคนศึกษาสะสมพระนะครับ35,000เนี่ยนะ ถ้าเป็นของแท้ๆนะสาเหตุที่ผมบอกว่าพระองค์นี้แท้ก็คือพระมีลักษณะ ที่ มีลักษณะเป็นพระแท้นะมีลักษณะเป็นพระแท้ยังไงก็คือมีความคมชัดลึกตาม ลักษณะพระแท้ทั่วไปเพียงแต่ว่าที่เขาเล่นกันใน เว็บไซต์ทั่วๆไปเนี่ยพื้นตรงนี้เขาจะไม่บวมนะพื้นตรงนี้เขาจะไม่บวมนะแต่องค์ที่อยู่ในมือ พื้นเขาไม่ได้บวมนะพื้นเขาแกะพิมพ์เป็นแบบนี้เฉยๆนะพื้นเป็นแบบนี้เขาแกะพิมพ์เป็นแบบนี้เฉยๆนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ หลวงพ่อทับวัดอนงค์เลยเนาะก็คือเขาจะเป็นแบบเนี้ยพระปิดตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะเขาจะทำองค์พระขึ้นมาแล้วก็ทำ บนพื้นมีลักษณะแบบนี้แล้วก็จะทำขอบแบบนี้นะ เนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงค์แล้วก็ท่านมักจะทำแกะแม่พิมพ์ออกขึ้นมาเป็นแบบนี้นะพระปิดตาพิมพ์นิยมของท่านก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันก็คือเขาจะมีพื้นหลังนะครับมีองค์พระมีพื้นหลังแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็มีขอบแบบนี้นะครับขอบโผล่ออกไปแบบนี้นะขอบซ้อนกันแบบนี้นะอันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะอีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับ ก็ ยังไงก็แล้วแต่ว่าผมดูพระองค์นี้แท้เนาะพระองค์นี้แท้ความเก่าก็ถึงยุค แต่เนื่องจากพระที่มีลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะแบบผิวแบบเดิมๆอยู่เลยเนาะผิวแบบเดิมๆเนี่ยฉะนั้นพระผิวแบบเนี้ยเขาจะดูยากนะเขาจะดูยากพระองค์นี้ผ่านการแปรสภาพมารู้สึกจะอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันคือการทำผิวด้วยเนาะการทำผิวนะการทำผิวศาสตร์ของการทำเก๊ชนิดหนึ่งก็คือการทำผิวนะครับการทำผิวคือการเอาทองแดงมาโปรยนะเอาทองแดงมาโปรยนะถ้าทองแดงจะมีลักษณะความเก่าไปทองแดงนี่เขาจะเหมือนเป็นสีสนิมแต่จริงไม่ใช่สนิม แต่ว่าเขาเป็นทองแดงเนาะอันนี้เขาได้รับการแปรสภาพมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ องค์นี้ก็ผ่านการแปรสภาพมาเหมือนกันนะครับคือ การที่ มอง การที่พระองค์ใดก็ตามที่มีสนิมก็สมัยก่อนเขาก็มองว่าเป็นพระเก่านะจริงๆแล้วสีสนิมของ เนื้อเมกสิทธิ์เนี่ยเขาจะแตกต่างกันออกไปเนาะที่เห็นสนิมเป็นแดงๆตรงนี้ครับแดงๆตามบริเวณพื้นผิวในองค์เนี่ยเขาก็เป็นทองแดงนะเขาสาดเข้าไปนะเขาสาดเข้าไปแต่ว่าผมไม่รู้กรรมวิธีการทำนะแต่ว่าเขาเป็นผิวแบบนี้เขาจะฉาบด้วยทองแดงนิดนึงนิดนึงนะครับถ้าดูเผินๆเขาจะเหมือนสนิมนะเพราะว่าพระเขาถูกแปรสภาพมาเนาะ ครับผม จะให้ดีพระองค์นี้ต้องเอาไปปอกผิวนะครับปอกผิวออกให้หมดเลยนะปอกผิวออกให้หมดเหมือนพระปิดตาที่เขานิยมทั่วๆไปอ่ะพระปิดตาที่เขานิยมทั่วๆไปเขาจะปอกผิวนะเขาจะปอกผิวแบบนี้ นะเขาจะปอกผิวออกไปมีการตกแต่งมีอะไรนะ ถ้าพระองค์นี้รับการตกแต่งจาก ครูบาอาจารย์ที่มีฝีมือชั้นสูงก็จะออกมาสวยอยู่เหมือนกันเนาะก็คือถ้าพระองค์นี้ได้รับการตกแต่งพื้นตรงนี้ผมคาดว่า น่าจะโดนลบออกไปด้วยนะครับเพราะว่าการ เขาเรียกอะไรนะ การตกแต่งหรือการเอาผิวออกเนี่ยเขาจะทำแบบเรียบนะเขาจะทำแบบเรียบเลยนะ แต่องค์นี้ก็ถือว่าได้ความธรรมชาติความเก่ายังเหลืออยู่พอสมควรนะ ยกเว้นไอ้ ที่เป็นทองแดงนะที่เป็นทองแดงที่เคลือบอยู่กับผิวนิดนึงนะครับเพราะผมไม่แน่ใจนะพระลักษณะแบบนี้ผมเคยเจอมาหลายสำนักนะครับหลวงพ่อเงินเขาก็เป็นเนาะเขามักจะเอาทองแดงที่ของเก๊นะครับเขามักเอาจะทองแดง มาสาดใส่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องให้เห็นนะเนี่ยเห็นเป็นสีแดงๆบริเวณขอบตรงนี้ เห็นสีเป็นสีแดงๆเนี่ยตามตรงแขนตรงนี้ครับตรงแขนตรงนี้เห็นได้ชัดเลยเนาะตรงเนี้ยตรงแขนตรงนี้เห็นได้ชัดเลยตรงซอกตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นทองแดงนะครับมันไม่ใช่แบบเป็นผิวไฟนะเป็นทองแดงที่เขาสาดเข้าไปใหม่นะ แบบนี้นะท่านเห็นกันปะ นะ กล้องก็ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดแป๊บนึง คือพระลักษณะแบบนี้ โดยส่วนตัวผมบอกคิดว่าเป็นพระแท้ดูง่ายด้วยซ้ำไปเนาะเพียงแต่ว่าบางทีบางพิมพ์นะวงการเขาไม่เล่นหากันเป็น มาตรฐานสากลเนาะ ที่ผมก็ไปดูในเว็บไซต์ต่างๆก็จะมีบางเว็บไซต์ที่ เว็บไซต์หลักๆเขาก็ลงไว้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่า จะมีเอามาเป็นแบบ อย่างน้อยนะครับเห็นตรงแดงๆตรงนี้ไหมครับตรงแดงๆตรงเนี้ยเขาเป็นทองแดงนะฮะตรงแดงๆตรงนี้นะ เขาเป็นทองแดงนะ ไม่รู้เขาทำกรรมวิธีอะไรที่ทำเอาทองแดงลักษณะไปแบบนี้ไปฉาบเอาไว้นะไปฉาบติดเอาไว้นะแดงๆตรงนี้นะมันเป็นทองแดงนะเนี่ยเห็นเป็นสีแดงๆอยู่บริเวณผิวเนี่ยก็ไม่ใช่สนิมนะเพราะว่าพระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยสนิมเขาไม่ใช่เป็นสีแดงนะ ถ้าเป็นสนิมเป็นสีแดงก็จะมีพวกเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองเป็นเหล็กเป็นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยสนิมเขาจะเป็นชนิดอื่นนะครับผมก็จำสนิมไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ย เขาจะไม่เป็นสนิมแดงนะแต่ถ้าที่มีสีแดงก็จะเป็นคราบเบ้าดั้งเดิมนะคราบเบ้าดั้งเดิมก็จะเป็นสีแดงแต่ว่าถ้าเกิดพระที่โดนปอกผิวออกไปแบบนี้แล้ว สนิมเขาจะไม่เป็นสีแดงนะสำหรับแบบ พระเนื้อ เมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับอนงค์นะครับตรงนี้ตรงฐานเนี่ยครับตรงฐานมีความคมชัดมากๆเลยมีความคมชัดลึกมากๆเลยนะครับแบบนี้นะ แบบนี้นะนี่คืออาการของลักษณะเป็นพระแท้นะครับ พระแท้ลักษณะมีลักษณะประภามณฑลตรงนี้ก็จะมีความคมชัดลึกแบบนี้เนาะแต่ประเด็นก็คือที่อยู่ บางเว็บไซต์เขาก็ เอา ลงก็จะมีแบบ แบบพื้นบวมๆแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายๆเว็บไซต์ พื้นตรงเนี้ยเขาจะราบเรียบนะครับ แต่ว่าพื้นที่เป็นพื้นราบเรียบเนี่ยเขาจะเป็น พระที่ปอกผิวนะครับพระที่เขาตกแต่งมาแล้วเนาะอาจจะเป็นพิมพ์เดียวกันนี่แหละแต่ว่าเขา ได้รับการตกแต่งผิวปอกผิวออกไปนะแล้วก็ได้รับการตกแต่งอีกชั้นหนึ่งทำให้พื้นด้านหลังตรงนี้เขาเรียบนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าองค์นี้สภาพเดิมๆมาจาก ถามว่าเดิมๆจากเบ้าไหมก็ถูกพระถูกแปลสภาพมาหน่อยนึงนะครับ พระแท้ดูง่ายเลยนะครับแต่ว่าลักษณะแบบนี้ของเก๊ก็เยอะเหมือนกันเนาะของเก๊ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าของเก๊เขามีลักษณะแบบใกล้เคียงกันเลยเนาะ รอยตะไบนะครับรอยตะไบนี่ ก็ถือว่าเป็นอีก ลักษณะแบบหนึ่งที่สมควรจดจำเหมือนกันเกี่ยวกับพระ หลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับรอยตะไบแบบนี้เนาะ รอยตะไบดั้งเดิมที่เขาเอาออกมาจากเบ้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ รอยตะไบศึกษารอยตะไบก็ได้นะศึกษา ลักษณะ พิมพ์พระก็ได้นะสำหรับพระยุคนี้นะ แต่ว่าเขามีของเก๊นะของเก๊เยอะเลยของเก๊เยอะเลยแต่ว่า ของเก๊ก็ถามว่ามีความใกล้เคียงไหมก็ใกล้เคียงมากเหมือนกันนะครับใกล้เคียงมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดู คนดูเป็นเขาจะแยกออกเนาะคนเป็นเขาจะแยกออกถึงเขาจะดูถึงรายละเอียดต่างๆเขาจะแยกกันออกนะแบบนี้นะ เนี่ย พระองค์นี้ถ้าไปปอกผิวก็จะสวยสวยสวยเหมือนกับพระที่ พิมพ์นิยมทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าพระองค์นี้เขายังไม่ได้ปอกผิวเนาะเขามีการขัดผิวนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเนาะแถมมีการเอา ทำผิวใหม่เอา เขาเรียกเอาอะไรนะเอาทองแดงไปเอาทองแดงไปเคลือบไว้ไปโปรยเอาไว้นะครับถ้าดูเผินๆแบบเนี้ยก็คล้ายๆสีสนิมเหมือนกันแต่จริงๆไม่ใช่สนิมนะก็เป็นทองแดงเนาะแบบนี้เนาะ แต่พระเขาเป็นพระแท้นะครับพระแท้เนาะ เนี่ย พระแท้เนี่ยถึงจะเป็นเหรียญหรือเป็นรูปหล่อเนี่ยไอ้ตรงซอกพวกนี้นะครับไอ้ตรงซอกพวกนี้เขาจะมีความคมชัดลึกมากนะซอกแขนตรงนี้เขาจะมีความคมชัดลึกมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระที่ เลียนแบบหรือทำขึ้นมาใหม่เนี่ยไอ้ความคมชัดนี่จะไม่ถึงนะครับความคมชัดนี่จะไม่ถึงเนาะสำหรับวิธีการดูเบื้องต้น สำหรับที่ว่า พระที่มีลักษณะพระแท้นะก็จะเป็นอย่างนี้นะจะมีความคมชัดลึกนะ ส่วนตำหนิต่างๆที่สมควรจดจำผมไม่ขอพูดถึงกันแล้วกันเนาะเพราะว่า พระองค์เนี้ยบางที ดูเหมือนว่าบางเว็บไซต์หรือบางสำนักเขาจะไม่ยอมรับกันด้วยเนาะแต่ผมโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นพระแท้ก็เลยมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันเนาะ ต้องเอาไปปอกผิวนะครับแบบนี้ต้องเอาไปปอกผิวออก เนาะ เขาจะมีลักษณะสีเขียวอมเหลืองอย่างพระปิดตาพิมพ์นิยมทั่วๆไปนะองค์นี้เนาะ ผิวเขายังปิดอยู่พูดง่ายๆผิวเขายังปิดอยู่แถมมีการเอาทองแดงมาโรยด้วยนะเอาทองแดงมาโรยด้วยนะแต่ว่าเป็นพระแท้นะพระแท้ดูง่ายด้วย อายุพระเก่าถึงยุคถึงสมัยปี 2475 ได้นะครับดูการคำนวณอายุของผมนะ 2475 นะครับรอยตะไบนี่ก็เป็นแสดงถึง เป็นพระยุคเก่าเลยนะ รอยตะไบก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ หลวงพ่อทับวัด หลวงพ่อทับพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับถ้าเกิด รอยตัดช่อหรือรอยตะไบยังดั้งเดิมยังอยู่เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ส่วนใหญ่พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค์ เนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไปปอกผิวนะครับรอยตะไบดั้งเดิมส่วนใหญ่เขาจะ ถูกลบไปหมดนะครับ รอยตะไบส่วนใหญ่เขาจะถูกลบไปหมดซึ่งเป็นพระอีกสำนักหนึ่งที่เป็นพระที่แปลกมากนะครับพระสำนักอื่นเขา เขาไม่ได้ปอกผิว เขาไม่ได้ปอกผิวเป็นพระที่ดูง่ายเขาไม่ได้รับการตกแต่ง ปอกผิวออกเนี่ย พระชนิดอื่นเป็นพระที่ดูง่าย แต่ว่าเป็นหลวงพ่อทับวัดอนงค์เสร็จปุ๊บเนี่ยปอกผิวจะดูง่ายกว่า <laughs> เป็นอะไรที่แปลกนะถ้าพูดในวงการนะ ไอ้ปอกผิวพระที่แปรสภาพกลับดูง่ายกว่าพระที่สภาพดั้งเดิมนะครับ สภาพดั้งเดิมฉะนั้น พระหลวงพ่อทับวัดอนงค์ส่วนใหญ่ที่ผมได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ปอกผิวนะไม่ได้ปอกผิวแบบนี้เนาะ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับคนเล่นพระหลายๆท่านเขาก็ไปดูในหนังสือเป็นหลักนะดูในหนังสือเป็นหลักซึ่งในหนังสือเนี่ยเป็นพระที่ปอกผิวถ้าเป็นส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเกิดไปเจอพระองค์ที่ไม่ได้ปอกผิวมาเนี่ยบางทีก็ อาจจะดูไม่ขาดอาจจะดูยากนะครับผมเพราะว่า หลายๆท่านแม้กระทั่งผมเองสมัยก่อนก็ยังจดจำ ภาพที่อยู่ในหนังสือภาพที่อยู่ในสื่อนะเพราะว่าใช้หนังสือเป็น ตัวเปรียบเทียบนะครับพอมา มีความรู้มากขึ้นผมก็ถึงบางอ้อได้ว่าอ๋อพระหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ย ผิวดั้งเดิมเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะผิวดั้งเดิมเขาไม่ได้เป็นสี เขียวสีเหลืองอมเขียวผิวดั้งเดิมก็เป็นมีคราบเบ้ามีอะไรแบบทั่วๆไปนะที่แต่ว่าที่ลงในหนังสือนะเขาเป็นพระปอกผิวเนาะพอปอกผิวเสร็จปุ๊บพระสำนักนี้บอกดูง่ายเลย <laughs> แต่ถ้าไปเจอองค์ที่ไม่ได้ปอกผิวเสร็จปุ๊บเนี่ยหลายท่านเชื่อว่านะครับหลายท่านก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะสำหรับพระ หลวงพ่อทับวัดอนงค์นะหลายๆท่านนี่ถือว่า ผมคิดว่าไปไม่เป็นนะ <laughs> ดูเพราะว่าส่วนใหญ่พระลงในหนังสือเนี่ย เขาจะเป็นพระปอกผิวนะครับ สำหรับหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนาะถ้าองค์นี้ไปปอกผิวนี่สีเขียวอมเหลืองจ่าเลยสวยงามเลยนะเพราะว่าสภาพพระ อายุของ วัสดุถึงปี 2475 นะครับเพียงแต่ว่าพระองค์นี้ก็อย่างว่าพระพิมพ์นี้รู้สึกว่าในวงการเขายังไม่ยอมรับกันเป็นมาตรฐานสากลทั่วไปเพราะว่าเว็บไซต์ใหญ่ๆก็ลง เอามาลงก็มาลงน้อยมากเลยครับพระพิมพ์นี้เนาะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอาพระที่ว่าคล้ายๆแบบ พระแท้นะครับแต่ว่าเป็นคล้ายๆแบบพระ ประเภทพระพิมพ์หนึ่งของหลวงพ่อทับอนงค์ที่วงการเขายังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยยอมรับกันเนาะเอามาให้ทุกท่านดูกันครับวันนี้แต่ว่าผมยืนยันนะครับว่าเป็นพระแท้นะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ